ถ้าคุณกินเนื้อแดงเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวคุณมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งนะที่เขาสรุปกันมาเนี่ยเขาเขียนว่าต้องเป็นเนื้อแดงที่ผ่านการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูงถามว่าจริงๆแล้วเนื้อสัตว์เป็นตัวที่ทำให้เป็นโรคมะเร็งหรือเปล่าถ้าสมมุติผมถามคุณชมว่ากินแอลกอฮอล์แล้วใส่น้ำแข็งแล้วเป็นตับแข็ง
จะโทษน้ำแข็งไหม
จะทนน้ำแข็งไหม
อย่างนี้เราต้องกินเนื้อดิบเหรอคะ
<laughs>
บางบ้านเนี่ยลูกเขาเกิดมาเขาก็เลี้ยงให้เป็นวีแกนเป็นมังสวิรัติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีใครที่ทำวิจัยว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงมาแบบ animal based หรือว่าวีแกนหรือว่า diet ประเภทไหนก็ตามอะไรเงี้ยเติบโตมาแล้วฉลาดเท่ากันไหมคุณหมอ
มันมีอันที่สามารถเทียบเคียงได้
โหอันนี้นะสมมติว่าอันนี้ลองโพสต์ลงใน IG นะตีกันยับเลยอะ
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยสามารถรักษาภาวะซึมเศร้าไบโพล่าได้เหรอคะ
เคยมีการรายงานครับว่าคนที่